ดูสิ
ไม่ตรงนี้
ย้อนไปกี่ปีคะ ผมยาวหนาสวยขนาดนี้เนียนไหมคะ
เนียนมาก
เนียนมากเลยเนาะ แทบจะดูไม่ออกเลยใช่ไหมว่าใส่ ผมสวยกว่าผมจริงอีกไหมคะ เนี่ยดูสิ
ใช่ ใช่
ดูความผิว ดูความน้ำหนัก เนี่ย สวยขนาดนี้ไม่จับมาเป็นนางแบบไม่ได้นะคะ มา มาเผยเคล็ดลับความสวยก่อน อะไรนะ อายุ อายุห้าสิบแต่เส้นผมนี่คือยี่สิบนะ
หก
ถูกไหม โอ้ยหกสิบเลยเหรอ อุ๊ยตายแล้วหกสิบหกงั้นเหลือสักสี่สิบแล้วกันเนาะ
เออได้
คุณพี่ หน้าเนียนเวอร์ เอาเหลือสักสี่สิบก็พอ ถ้าท่านจะเหลือยี่สิบก็จะเกินไป เอาสักสี่สิบแล้วกันเนาะค่ะ คนอายุหกสิบหกเนียนขนาดนี้เลยเหรอ หน้าเป๊ะมากเลยอะ บอกเคล็ดลับหน่อยสิคะ หน้าเนียนเป๊ะมาก
ดื่มน้ำเยอะ
โอ้สวดมนต์ด้วยไหมคะ
ๆสวดมนต์ด้วย
โอ้สวดมนต์ด้วย ดื่มน้ำเยอะๆแล้วสวดมนต์ด้วยนะคะ แม่ดังพันกรต้องเข้า
นี่ ดื่มไวน์ดื่ม
อ๋อต้องดื่มไวน์วันละแก้วแต่แต่ถ้าเกินเกินแก้วนี่ก็จะไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะ
ดื่มไวน์ ดื่มไวน์วันละแก้ว ใช่
มาจ้ะ ปกติพี่ก็คือชอบใส่พวก hair พง hairpiece อยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันก็จะหนาแค่ข้างล่างเนาะ
ใช่
hairpiece มันแต่เรามีปัญหาเรื่องหงอกข้างบนด้วย เพราะนั้น hairpiece ก็จะไม่ช่วย
ค่ะ
แต่ถ้าจะ hair แปะมันก็จะหนาให้คุณพี่ไม่พอเนาะ คุณพี่ก็เลยเลือก half ยาวหกสิบไปเลยจ้ะ สวยปิ๊ง อันนี้อันนี้รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเปลี่ยนรอยแสกได้ แต่ว่าอ่า อันนี้หนูหนูทำเป็นแสกซ้ายตามผมจริงพี่ เวลาพี่ใส่พี่ก็แค่หยิบผมจริงออกมานิดนึง เห็นไหมคะ ติดกิ๊บติดตรงรอยแสกแค่นี้เองกด
ง่ายนะ
ง่ายเนี่ยค่ะ มีกิ๊บตรงไหนคุณพี่ก็คำไปเนี่ย
ก็ดู
เหลือผมจริงไว้นิดนึงนะคะ
ดูมาตลอด
เนี่ยหยิบผมจริงเรามานิดนึง แล้วก็ใช้กิ๊บ อ่า half มันจะไม่มีที่เก็บผม เพราะฉะนั้นเราก็แค่สวมทับไป แต่ว่าเราจะใช้งับกิ๊บอันนี้ เก็บผมเราไปข้างหลังแทน เพราะผมเราสั้น มันก็จะโดนเก็บไปข้างหลังหมดอยู่แล้ว ตรงนี้มันก็จะไม่แลบออกมาเห็นไหมคะ
สวยเลย
เวลาเราเวลาเราปล่อยมาข้างหน้าอย่างเงี้ยอ่ะมันก็จะไม่แลบ แล้วก็อย่างที่หนูบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเปลี่ยนรอยแสกได้ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนรอยแสกเราต้องฉีดน้ำก่อน แล้วเราก็ค่อยกรีดไปอย่างนี้ อ่ะถ้าอยากแสกขวาเราก็กรีดขวา อยากแสกกลางเราก็กรีดกลาง แต่ว่าถ้าแห้งปุ๊บมันก็จะไม่ไป เพราะนั้นเราก็ต้องฉีดน้ำนิดนึง พอฉีดน้ำหน่อยหนึ่งแล้วเราค่อยกรีดไป เห็นไหมคะ แค่นี้เลย เราอยากจะเอียงซ้ายเอียงขวากี่องศาจริงๆก็คือแล้วแต่เราเลยเรากรีดไปได้เลย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงนี้ส่วนตรงนี้ถ้าเราอยากจะยก จริงๆเราสามารถยกขึ้นหมดนี้ได้เลยนะคะ เห็นนะ ถ้าเราไม่อยากจะมีรอยแสกเราอยากจะยกผมขึ้นมาเนี่ย การที่เราเหลืออะไรข้อดีของ half คือเวลาใส่เราจะเหลือลายผมจริง เวลายกขึ้นมามันก็จะได้เป็นลายผมจริงเนี่ย
อืม
เอาจริงแค่นี้ใครจะไปดูออกคะ โอ้เขาสงสัยเนาะ
มาร้านนี้สวย
อ่าแน่นอนสวยกลับไปทุกคนเนาะ
ออกไปต้องสวยหนุ่มทุกคนเห็นละจากมา <laughs> ออกไปสวยหล่อ
จากมาแบบจากมาแบบไม่มีผมกลับไปนี่คือผมฟาร์มผมนะคะ
ผมหนา
อยากมีฟาร์มผมต้องมานะคะ
นี่เดี๋ยวแล้วอันนี้ใส่คล่องเดี๋ยวก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นสั้นมั่งแบบนั้นแบบนี้มั่งจะเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้ว
เนี่ยค่ะ อ่า ได้เอารอบนี้จัดตรงเนาะรอบหน้าอาจจะต้องเป็นหยิกเนาะ
จะตรงก่อนเดี๋ยวให้คล่องก่อนให้คล่องก่อน
เอ อได้เลยค่ะเดี๋ยวใส่ข้องแล้วก็มาจัดใหม่อ่ะแล้วเราเบื่อตรงแล้วเราอยากหยิก หยิกนี่เลือกรอนได้นะร้านหนูอ่ะจะเลือกรอนต่ำรอนสูงรอนรอนคายรอนอะไรเงี้ยหนูจะไม่คิดเพิ่มเลยสีก็สั่งได้
อ่า
เวลาฮาร์ปหนูจะขายตามความยาวเป็นหลัก
อืม
เพราะนั้นสีสั่งได้หมดเลยจะผมฟอกขาวทั้งหัวหนูก็ไม่คิดเพิ่ม อ่ะร้านหนูไม่หยุ่มหยิมค่ะ
จ้ะเราเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วล่ะ
ได้ขอบคุณค่ะ <laughs> นี่จ้า ผมเงางามสวยเฟอร์ ยิ่งกว่าทำเคราตินอีกจ้ะ